สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกๆท่านนะครับผม พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องนัว หนึ่งหกแปด Amulet ซึ่งช่องของเราภูมิใจนำเสนอ วัตถุมงคลแนวเครื่องรางของขลังที่ร้อนแรงที่สุดแห่งยุค สวนกระแสยุคโควิดอย่างแท้จริงเลยนะครับ นั่นก็คือ มีดหมอ เทพศาสตรา เจ้าคุณพัฒน์ ปุญญกาโม วัดห้วยด้วน จังหวัดนครสวรรค์ หรือพระราชมงคลวัชราจารย์ ซึ่งท่านเป็นศิษย์ของหลวงปู่เทพวัดสระทะเล และหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ วัตถุมงคลของท่านนะครับมีด้วยกันมากมายหลายชนิด ซึ่งแล้วแต่มีพุทธคุณสูงในกันทั้งสิ้น แต่เป็นที่เสาะแสวงหาของนักสะสม ลูกศิษย์ลูกหานำไปใช้แล้วมีประสบการณ์เยอะแยะมากมาย เรียกได้ว่าพุทธคุณครอบจักรวาลจริงๆ และถือว่าไม่เป็นสองรองใครในยุคนี้ในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์และก็ประสบการณ์ นั่นก็คือมีดหมอของท่านนั่นเอง ปัจจุบันนะครับหลวงพ่ออายุหนึ่งร้อยปีแล้วนะครับเพื่อนๆ ท่านเกิดเมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า นะครับ คลิปนี้ก็เช่นเคยนะครับ เราก็จะมีวัตถุมงคลมาให้เพื่อนๆได้ศึกษาเพื่อเป็นแนวทางในการสะสมร่วมกันนะครับ พร้อมทั้งมีแบ่งปันให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับ ใครที่สนใจนะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า ห้า หก หนึ่ง แปด นะครับ แอดไลน์เข้ามาพูดคุยกันนะครับเพื่อนๆนะครับ โดยเฉพาะวันหยุดเนี่ยสามารถที่จะพูดคุยติดต่อกับผมได้ทั้งวันนะครับ ส่วนในกรณีที่ติดต่อผมแล้วนะครับ ไม่ได้รับความสะดวกนะครับ ก็มีอีกหนึ่งช่องทางนะครับเพื่อนๆนะครับ นั่นก็คือ Facebook Fanpage นะครับเพื่อนๆนะครับ ซึ่ง Facebook Fanpage ก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับเพื่อนนะครับ ลิงก์แปะไว้ใต้คลิปแล้วนะครับ ลองเข้าไปศึกษานะครับเพื่อนๆนะครับ ว่าวัตถุมงคลนะครับ แต่ละรายการเนี่ยมี ความเป็นมายังไงน่าสนใจตรงไหนนะครับ เมื่อเพื่อนๆนะครับศึกษาข้อมูลแล้วนะครับ มีสเปคในใจนะครับ ก็ทักแอดมินนะครับพร้อมทำการซื้อขายได้ปกติเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ ซึ่งนะครับ ข้อมูลของเราก็จะลงให้แบบเต็มที่เลยนะครับเพื่อนนะครับ คุณโอนเงินมาเนี่ยคุณได้ของแน่นอน รับประกันแท้ตลอดชีพทุกรายการนะครับ ราคาเปิดอยู่ที่เรา ราคาปิดอยู่ที่คุณนั่นเองนะครับ แล้วก็วัตถุมงคลทุกวันนี้นี่ราคาขยับขึ้นเยอะนะครับ เพราะว่า กระแสโซเชียลเนี่ยค่อนข้างที่จะ เร็วมากนะครับเพื่อนนะครับ แล้วก็วัตถุมงคลที่มีประสบการณ์ดีๆนะครับ ศักดิ์สิทธิ์เนี่ยนะครับ ก็จะได้รับความนิยมเป็นพิเศษนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ หลวงพ่อเนี่ยท่านถือว่าเป็นทั้งพระ ของจริงแล้วก็เป็นพระกระแสด้วยนะครับ เพราะว่าวัตถุมงคลเนี่ยสร้างกันเยอะมาก แล้วก็มีการโปรโมทตลอดเวลา ดังนั้นนะครับทำให้นะครับปีสองปีที่ผ่านมานี่หลวงพ่อพัฒน์นี่ถือว่าเป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับ search อะไรก็เจอนะครับเพื่อนนะครับ แล้วก็อีกเพจนะครับที่ กำลังได้รับความนิยมนะครับ ก็คือนะครับ นี่เลยนะครับหลวงพ่อพัฒน์ วัดห้วยด้วนนะครับ สองเก้าหนึ่งนั่นเองนะครับเพื่อนนะครับ ก็มีสองเพจนะครับที่นะครับรอเพื่อนๆให้เข้าไป นะครับทำการ สอบถามได้นะครับเพื่อนนะครับเคย ซื้อขายกับแอดมินท่านใดถูกคอถูกใจก็นะครับตามนั้นเลยนะครับเพื่อนนะครับ การันตีโดยตัวผมเองรับประกันแท้ตลอดชีพทุกรายการนะครับมีด จากที่ผ่านมือผมเนี่ยจบทุกโค้ดนะครับเพื่อนๆนะครับตั้งแต่ปีห้าเก้าขึ้นมาเลยนะครับ รับรองไม่ต้องกลัวว่าจะได้ของเก๊นะครับแล้วก็ทางร้านเนี่ยไม่ใช่มิจฉาชีพแน่นอนนะครับเพื่อนนะครับ คลิปนี้ก็นะครับเราก็จะมาศึกษาร่วมกันนะครับเพื่อนนะครับ อย่างคลิปที่แล้วก็พูดถึงนะครับมีดหนึ่งในดวงใจของแอดมินนะครับก็คือรุ่นสร้างหอฉันนั่นเองนะครับเพื่อนนะครับ ซึ่ง ที่เพื่อนเห็นอยู่ในคลิปนี้ก็คือรุ่น หอฉันนะครับสร้างหอฉันปีห้าเก้านั่นเองนะครับเพื่อนนะครับ ซึ่งมีดชุดนี้นี่นะครับ ทำการสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะนะครับนำปัจจัยไปสร้างหอฉันใหม่นะครับเนื่องจากหอฉันเก่าเนี่ยนะครับก็ทรุดโทรมตามกาลเวลานั่นเองนะครับเพื่อนนะครับ ซึ่งมีดหอฉันเนี่ยมีทั้งหมดอยู่สี่ขนาดนะครับเพื่อนนะครับนั่นก็คือนะครับใหญ่ๆก็คือเก้านิ้วนะครับเพื่อนนะครับ เก้านิ้วเนี่ยจำนวนการสร้างทั้งหมดนะครับสี่สิบเล่มเท่านั้นนะครับเพื่อนนะครับ หายากมากนะครับเพื่อนใครมีนี่นะครับต่างก็หวงแหนนะครับเพื่อนนะครับ แล้วก็เจ็ดนิ้วเนี่ยสร้างทั้งหมดสองร้อยเล่มนะครับ ห้านิ้วนะครับสร้างสามร้อยห้าสิบเล่มนะครับแล้วก็สามนิ้วนะครับในใบรายการนะ นะครับแต่ส่วนจริงๆแล้วนี่ใบแค่ สองจุดห้า นิ้วนะครับเพื่อนนะครับก็สร้างทั้งหมดสามร้อยห้าสิบเล่มนะครับ ซึ่งรุ่นหอฉันเนี่ย ถือว่าเป็นรุ่นที่ไตรมาสจริงๆนะครับเพื่อนนะครับเพราะว่า หลวงพ่อท่านปลูกเสกไตรมาสเต็มๆเลยนะครับรุ่นหอฉันเนี่ย นะครับรวมทั้งวัตถุมงคลอื่นๆด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นตะกรุดนะครับไม่ว่าจะเป็นรูปสามเกจินะครับ ที่มีประสบการณ์ฟ้าผ่า สองสาม ครั้งไม่ตายไม่เป็นไรก็ นะครับ ก็นั่นแหละครับก็จะมีรูปสามเกจิ ร่วมด้วยนะครับเพื่อนนะครับแล้วก็เหรียญนะครับเหรียญรุ่นฟ้าผ่านี่แหละนะครับเหรียญหอฉันนะครับ ซึ่งส่วนตัวแอดมินเองนี่ก็ชื่นชอบเหรียญรุ่นนี้เป็นพิเศษนะครับ ซึ่งอย่างที่เพื่อนๆเห็นนี่ก็จะเป็นนะครับนวลงยานะครับมีทั้งหมดสามสีนะครับสีแดงสีน้ำเงินและก็สีเขียวนะครับสร้างรวมกันก็คือสองร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญนะครับสีเขียวเนี่ยจะน้อยสุดนะครับสร้างเก้าสิบเก้าเหรียญนะครับถ้าเป็นสีแดงหนึ่งร้อยเหรียญสีน้ำเงินหนึ่งร้อยเหรียญแบบนี้นะครับ นวลงยาเนี่ยถือว่าหายากแล้วนะครับก็จะมี นวะไม่ลงยาก็มีนะครับก็คือลืมนั่นเองนะครับ ก็จะมีหลุดรอดมานะครับซึ่งก็นะครับ เหรียญชุดนี้ก็จบที่โค้ดที่หมายเลขนะครับก็จะเป็นอะไรที่แบบพิเศษนะครับก็คือหมายเลขเป็นอาราบิกผมเห็นนี่ก็คือ มีความแปลกตานั่นเองนะครับเหรียญรุ่นนี้ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ที่แปลกตานะครับแล้วก็มีโค้ดแล้วก็หมายเลขที่เป็นหมายเลขอาราบิกนั่นเองนะครับเพื่อนนะครับส่วนทองแดงเนี่ยนะครับก็จะเป็นผิวไฟทั้งหมดนะครับก็จะสร้างประมาณ สามพัน เหรียญ นะครับซึ่ง สามพัน เหรียญนี่ก็จะแบ่งไปเป็น นะครับทองแดงชุบ ทองนะครับหรือทองแดงกระไหลทองนะครับอีกสองร้อยเหรียญนะครับซึ่ง กลายเป็นของหายากไปเลยนะครับราคาเนี่ยนะครับทองแดงชุบทองนะครับราคาเนี่ยพอๆกันกับนวะลงยาเลยนะครับเพื่อนๆนะครับใครที่มีก็ดีใจด้วยนะครับเพื่อนๆนะครับ อ่าอย่างสองเหรียญนี้นี่ เหลือจากที่ผมเก็บผมเก็บไว้ประมาณสิบกว่าเหรียญนะครับเพื่อนๆนะครับแล้วก็แบ่งมาเรื่อยๆแล้วก็ซื้อเข้าเรื่อยๆนะครับเจอเมื่อไหร่ก็เป็นซื้อเข้านะครับดังนั้นนี่คลิปนี้นี่ผมแบ่งอยู่สองเหรียญนะครับนั่นก็คือนะครับทองแดงแบบนี้นะครับผิวไฟที่สวยเลยนะครับนี่นะครับเพื่อน นะครับเล่นแสงให้ดูเลยครับว่าเป็นผิวไฟ ยังสวยนะครับจมูกอะไรก็สวยนะครับแล้วก็เป็นนวะลงยาสีน้ำเงินแบบนี้นะครับจมูกก็สวยผิวสวยนะครับนะครับนวะก็จะต้องสีแบบนี้อยู่แล้วนะครับเพื่อน นะครับแล้วก็นะครับ ส่วนที่แอดมินใช้ประจำนะครับเพื่อนนะครับ ก็จะเป็น นะครับ เนื้อ เงินลงยานะครับสีแดงนะครับเพื่อนนะครับซึ่งก็ นะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับเพื่อนนะครับ นะครับ นี่นะครับ ตอนแรกก็กะว่าจะเอาไว้ประกวดนะครับ นะครับก็มีคนถามเช่าเยอะมากนะครับเพราะว่าเงินลงยาเนี่ยหาหายากนะครับ สร้างสีละสิบเจ็ดเหรียญนะครับ ก็มีแค่ห้าสิบเอ็ดเหรียญเท่านั้นนะครับเพื่อนนะครับ ข้างหลังก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนนะครับ นี่ครับเป็นองค์ประจำตัวของแอดมินเองนะครับเพื่อน นะครับแล้วก็ นะครับรุ่นหอฉันเนี่ยตะกรุดมหาลาภเนี่ยถือว่าเป็นที่นิยมเลยนะครับเพื่อนนะครับ แล้วก็ที่ล่าสุดที่ผมเอามาก็เป็นตะกรุดหนึ่งนิ้วนะครับที่หลวงพ่อท่านจารย์นะครับอันนั้นก็ไม่กะว่าเปิดแล้วครับแต่มีลูกค้า ทักมานะครับก็ไม่รู้ยังไงก็เปิดราคาไปเขาก็ปิดเลยนะครับเพื่อนนะครับแบบนั้นหายากเลยนะครับ ก็ดีใจกับผู้ที่ได้ครอบครองนะครับก็ถือว่าเขาเป็นเจ้าของนั่นเองนะครับเพื่อน ผมก็มีหน้าที่แบ่งปันนะครับแต่อะไรที่ มีเพียงหนึ่งเดียวก็จะเก็บไว้เองก่อนนะครับส่วนมีเข้ามานะครับมากกว่าหนึ่งก็จะแบ่งนะครับอย่างหอฉันชุดนี้นี่นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยหอฉันไม่มีชุดกรรมการนะครับเพื่อน นะครับแต่ ด้วยความที่นะครับ กรรมการอุปถัมภ์ที่ ที่ช่วยงาน ของวัดมาตลอดนะครับก็คือก็ขอร้องให้มีการจัดเป็นชุดกรรมการเพื่อจะให้กรรมการอุปถัมภ์ต่างหากครับทั้งหมดยี่สิบชุดนะครับเพื่อนๆนะครับ ก็คือหมายเลขหนึ่งถึงหมายเลขยี่สิบนะครับ แล้วหนึ่งในนั้นก็คือชุดนี้ครับก็คือหมายเลขแปดนะครับซึ่งเก้านิ้วเจ็ดนิ้วห้านิ้วแล้วก็ สองจุดห้า นิ้วเนี่ยเป็นเลขเดียวกันทั้งหมดก็คือหมายเลขแปดนั่นเองนะครับซึ่งก็อยู่ที่ผมนะครับผมไปเจอรัง นี้มานะครับก็คือจะมีหมายเลขสองกับหมายเลขแปด ซึ่งผมก็ขอแบ่งหมายเลขแปดมานะครับแต่นั้นหมายเลขสองอยู่ที่เขาเนี่ย อ พอรอบหลังเนี่ยผมทักไปไม่ยอมไม่ยอมให้แล้วนะครับเพื่อนนะครับ ก็อยากจะเก็บไว้เองนั่นเองนะครับ ซึ่งรุ่นหอฉันเนี่ยนะครับความคลาสสิกก็คือเป็นไม้ที่ ไม้ที่เก่าจริงๆนะครับอย่างเล่มห้านิ้วเล่มนี้นี่นะครับนะครับมีรอยตะปูทะลุเลยนะครับก็คือเป็นไม้ที่ใช้งานจริงๆนั่นเองนะครับผมไม่เคยซีเรียสเรื่องนี้นะครับ แต่ก็มีหลายๆท่านที่แบบอยากจะได้สวยนี่ผมบอกว่า หอฉันหอระฆังเนี่ย จะหาไม้ที่สวยยากนะครับแต่ถ้าเป็นหอระฆังเนี่ยสวยๆ ได้เพราะว่าเป็นเป็นไม้ท่อนใหญ่ นะครับแล้วเป็นไม้เสาส่วนใหญ่แล้วก็จะไม่ค่อยมีตอกตะปูอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็จะ มีการขัดกลึงมาอย่างดีนะครับนั่นก็คือ นี่ครับเล่มนี้เลยนะครับ หอระฆังปีหกสิบยังไม่มีเจ้าของนะครับเพื่อนนะครับปกตินี่ นะครับลงแป๊บเดียวหายนะครับตอนนี้ก็ ยังอยู่นะครับเพื่อนไม่ซีเรียสนะครับยอมติดมือนะครับเพราะว่าเอาตรงๆก็คือผมนี่อยากจะมี มาแบ่งให้เพื่อนตลอดนะครับแต่มันหาไม่ได้นะครับอย่างเล่มนี้นานๆทีเข้ามานะครับอย่างห้านิ้วแบบนี้ก็สร้างเพียงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเล่มเท่านั้นนะครับเพื่อนนะครับ ซองเดิมก็ยังอยู่นะครับซองเดิมก็แบบนี้เลยนะครับหอระฆังปีหกสิบนะครับห้านิ้วนะครับ ถือว่าสวยเลยนะครับเพื่อนนะครับส่วนเหรียญที่จะจะแนะนำนะครับก็จะมีเจริญพรสองนะครับเจริญพรสองสร้างโรงพยาบาลนะครับเพื่อนนะครับ อย่างที่เพื่อนๆเห็นนี่ผมเลี่ยมเก็บผิวไว้อย่างดีเลยนะครับ ก็จะเป็นนะครับเนื้อเงิน นะครับหน้าทองคำนะครับเพื่อนนะครับก็มีแบ่งปันอยู่สองเหรียญนะครับผมไปเลี่ยมเก็บผิวไว้ให้แล้วนะครับก็เพื่อนๆถ้า นะครับ เอาไปก็สามารถที่จะนะครับแขวนใช้ได้เลยนะครับเพื่อนนะครับก็มีกล่องเดิมนะครับหอฉันก็มีกล่องเดิมเช่นกันนะครับเพื่อนนะครับ ส่วนอีกรายการที่อยากจะแนะนำนะครับในเรื่องของมีดเนี่ยนะครับถ้าเป็นสายหลวงพ่อเดิม นะครับ หรือเป็นสายอื่นก็ช่างนะครับ วัสดุที่นำมาทำเป็นด้ามแล้วก็ฝักเนี่ย ถ้าเป็นงาเนี่ยนะครับถือว่าเป็นของสุดยอดแล้วนะครับอย่างรุ่นนี้ก็จะเป็น นะครับรุ่นนะครับพัดรวยร้อยแปดนะครับเพื่อนนะครับ ซึ่งสร้างทั้งหมดหนึ่งร้อยแปด แปดเล่มนะครับนะครับหนึ่งร้อยแปดเล่มนะครับก็จะเป็นนะครับสาริกาแบบนี้นี่จำนวนเก้าเล่มเท่านั้นนะครับซึ่ง ในตอนที่ผู้สร้างเนี่ยเขาสร้างให้แกะลุ้นเอานะครับเพื่อนนะครับก็จะแกะลุ้น เอาเองนะครับก็จะมีสองขนาดก็คือมีดปากกาอีกเก้าสิบเก้าเล่มนะครับ ดังนั้นนี่ทุกคนนี่ใฝ่ฝันที่อยากจะได้สาริกานะครับซึ่ง นะครับสาริกาเนี่ยมีเพียงเก้าเล่มและหนึ่งในนั้นก็คือเล่มนี้นะครับหมายเลขสามนะครับ ด้ามงาฝักงาด้ามตัดด้วยนะครับแล้วก็เป็นแหมเงินนะครับเพื่อนนะครับ ซึ่งก็นะครับใครที่สนใจนะครับก็ทักมาได้เลยนะครับเพื่อนนะครับ นะครับถือว่าหายากแล้วนะครับแล้วก็เป็นที่นิยมแล้วก็มีในรายการประกวดแน่นอนนะครับ ถ้ามีรายการประกวดนะครับเอาเข้าประกวดได้เลยนะครับเพื่อนนะครับเล่มนี้มีรางวัลแน่นอนนะครับเพื่อนนะครับ หรือจะเป็นมีดที่นะครับที่ผมจะแนะนำก็คือเป็นมีดที่หายากแล้วนะครับนั่นก็คือ นะครับมีดเลื่อนสมณศักดิ์ปีหกสี่นั่นเองนะครับ มีดเพียงรุ่นเดียวนะครับที่เป็นรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์นะครับตั้งแต่มีการสร้างมีดมานะครับเพื่อนนะครับ ก็นะครับลายเสมาครึ่งใบแบบนี้นะครับตอกรายยันครูนะครับ ทั้งหลวงปู่เทศทั้งหลวงพ่อเดิมเลยนะครับเพื่อนนะครับ กันมีดนี่ก็จะอุดทั้ง จีวรเกศาชานหมากสีผึ้งผงพิเศษต่างๆหลวงพ่อนะครับ ถือว่าเป็นที่นิยมมากครับตอนนี้หายากแล้วนะครับที่ผมมีแบ่งอยู่สองเล่มก็ปิดไปแล้วหนึ่งเล่มนะครับนะครับก็เหลืออยู่หนึ่งเล่มเท่านั้นนะครับเพื่อนใครที่สนใจก็รีบทักมาเลยนะครับก่อนที่จะราคาพุ่งไปกว่านี้นะครับเพราะว่าเลื่อนสมณศักดิ์เนี่ย นะครับถือเคล็ดว่าเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งนะครับเลื่อนฐานะความเป็นอยู่ให้ดีขึ้นนะครับ ทุกเกจินะครับถ้าเกิดมีเหรียญหรือวัตถุมงคลใดๆก็ตามที่เป็นรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์เนี่ยจะได้รับความนิยมเป็นพิเศษเลยนะครับเพื่อนนะครับ หรือจะเป็นเก้านิ้วนะครับยักษ์ใหญ่แบบนี้ก็นะครับนาคเกี้ยวนะครับนั่นก็คือรุ่นยกช่อฟ้าสาราร้อยปีนะครับเพื่อนนะครับ ก็ใครที่ชอบมีเก้านิ้วนะครับก็ นะครับทักมาได้เลยนะครับเพื่อนนะครับซองเดิมยังอยู่นะครับแล้วก็ รุ่นนี้จะแถม เหรียญหล่อเป็นนวะด้วยนะครับยังซีลเดิมอยู่นะครับไม่ได้แกะนะครับ อีกหนึ่งเหรียญนะครับเพื่อนนะครับใครที่สนใจนะครับหรือจะเป็น รุ่นปราบชาตรีนะครับ ซึ่งก็จะเป็นนะครับไม้พยุงนะครับแบบนี้เลยนะครับใบ ทองเหลืองมหาชนวนนะครับซึ่งก็จะมีชนวน ต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับตั้งแต่ที่หลวงพ่อท่านสร้าง วัตถุมงคลใดๆก็ตามนะครับก็จะมีเศษล้นเศษเหลือนะครับซึ่งเขาก็ถือเคล็ดนะครับ เกี่ยวกับถ้าเป็นโชคลาภก็เกี่ยวกับเงินล้นเงินเหลือนะครับเอามาเท ใส่เบ้าหลอมนะครับแล้วก็ แล้วก็หล่อมาเป็นใบมีดแบบนี้นะครับเพื่อนนะครับก็จะอุดมวลสารนะครับก็จะเป็น หมุดเงินนะครับถ้าเป็นกรรมการนะครับ ส่วนธรรมดาก็จะเป็นทองเหลืองทองแดงนะครับ แบบนี้นี่ถือว่าเป็นกรรมการเสาเอกนะครับไม้พยุงนะครับ สร้างเพียงสองร้อยเล่มเท่านั้นนะครับเพื่อนๆแล้วก็ นะครับ ซองเดิมแบบนี้นะครับเพื่อนใครที่สนใจก็รีบทักมาเลยนะครับยังมี แบ่งไว้ไม่เยอะแล้วนะครับเพื่อนนะครับ หรือจะเป็นนะครับ ผ้ายันที่หายากนะครับ อันนี้ดูใหม่เนี่ยไม่ใช่ไปทำมาเมื่อวานนะครับเพื่อนๆนะครับก็คือเจ้าของผ้ายันหรือวัตถุมงคลใดๆที่ผมได้มาส่วนใหญ่นี้นะครับนี่ปั๊มตาพวกนี้นี่ไม่ได้ของเก๊นะครับ นี่นะครับ ผ้ายันผืนนี้ออกปีห้าแปดนะครับเพื่อนนะครับซึ่งสมัยนั้นนี่เวลามีการสร้างวัตถุมงคลมาถวายหลวงพ่อเนี่ย นะครับก็จะถวายวัดบางทีเขาสร้างไปจำหน่ายเองเขาก็จะถวายวัดเช่นกันนะครับอย่างอันนี้ก็เป็นของตู้วัดเลยนะครับ แล้ว เจ้าของที่แบ่งมาเนี่ยก็จะเป็น หนึ่งในการหนึ่งในกรรมการวัดนั่นเองนะครับ ก็เอามาเก็บไว้เยอะไม่ว่าจะเป็นสีผึ้งไม่ว่าจะเป็นตะกรุดอะไรต่างๆเนี่ยเขามีเยอะนะครับแล้วก็ ถึงตกมาถึงรุ่นหลานนะครับเขาก็ นะครับแบ่งออกมานั่นเองนะครับเพราะว่าเริ่มมีราคาแล้วนะครับเพื่อนนะครับปลาคิกนี่ผมก็ได้มาจากเจ้านี้เยอะเลยนะครับ ดังนั้นนี่ก็มีแบ่งปันอยู่นะครับไม่ถึงสิบผืนแล้วนะครับเพื่อนนะครับเป็นของที่หายากแล้วครับราคาก็ไม่แพงด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับวัตถุมงคลทุกรายการเนี่ยนะครับราคาเปิดอยู่ที่เรานะครับราคาปิดอยู่ที่คุณนั่นเองนะครับ เห็นแปะราคาไว้ก็จะเป็นราคากลางนะครับเพื่อนนะครับราคาที่เล่นหากันมีคนซื้อขายจริงนะครับ และทีนี้นี่แต่ทุนแต่ละครั้งเนี่ยได้มาไม่เท่ากันนะครับเพื่อนนะครับ ดังนั้นนี่บางทีนะครับได้มารอบแรกเนี่ยได้มาแรงเลยนะครับเพื่อนได้มาแล้วก็แปะราคาบวกกำไรไปแล้วนะครับ สมมติว่าเป็น หมื่นสองพัน แบบนี้นี่ นะครับรอบหลังมาก็ต้องแปะ หมื่นสองพัน นะครับเพื่อนนะครับต่อให้ได้มา หลัก พันต้นๆก็ต้องแปะราคานั้นไปก่อนนะครับเพราะว่า นะครับมันเป็นถือว่าเป็นราคาที่มีการซื้อขายจริงๆแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นราคากลางได้นะครับเพื่อนๆนะครับแต่ทุนครั้ง ครั้งล่าสุดเนี่ยอาจจะเป็นแค่หลักพันต้นๆนะครับเพื่อนๆก็ลองต่อรองราคาดูนะครับถ้าให้ได้ก็ให้นะครับเพื่อนๆนะครับนะครับผมมีหน้าที่มาเผยแพร่บารมีอยู่แล้วนะครับเพื่อนนะครับ แต่จะให้ไปแปะราคาไม่ไม่เท่ากันหมายถึงว่าจะล่วงลงนี่ แล้วคนซื้อคนแรกเขาจะคิดยังไงล่ะครับเพื่อนนะครับเขาก็จะบอกว่าเนี่ยมีดราคาลงหรืออะไรแบบนี้นี่ไม่ใช่นะครับ เคยมีการซื้อขายรอบแรกยังไงเนี่ยเราก็จะเอาราคาที่มันสูงที่สุด มาเป็นราคากลางนะครับเพื่อนๆนะครับ เขาจะตรงกันนะครับอย่างเคยขายได้ หมื่นแปดพัน รอบหลังมานี่ได้เท่าไหร่ก็ต้องมี หมื่นแปดพัน นะครับเป็นอย่างต่ำ นะครับก็ต้องแปะราคาไว้ก่อนนะครับส่วนราคาจริง ราคาปิดเนี่ยหลังไมค์กันได้นะครับเพื่อนนะครับต่อรองราคากันได้เลยนะครับแอดมินนะครับใจดีอยู่แล้วนะครับมีของแจกของแถมนะครับทั้งจีวรพันมีดนะครับซองผ้าให้ด้วยนะครับเพื่อนนะครับ หรือถ้าบางทีตอบเพจไม่สบายใจขอเบอร์โทรโทรเลยนะครับเพื่อนนะครับเอาแบบเร็วๆเลยนะครับหรือจะแอดเฟซไปก็ได้นะครับเรามี เรามีตัวตนมากันเถอะนะครับเรามีทุกช่องทางนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆได้ติดต่อได้รับความสะดวกนะครับมีตัวตนสามารถยื่นเอกสารยืนยันตัวตนได้นะครับไม่ต้องกลัวเป็นมิจฉาชีพนะครับอ่าไม่ต้องกลัวเลยนะครับเพื่อนๆนะครับซึ่งทุกวันนี้เข้าใจนะครับเงินทองมันหายากนะครับและการหลอกลวงเนี่ยมันเป็นอะไรที่ง่ายมากนะครับ แต่ทางร้านเนี่ยนะครับ ขายมาเป็นปีกว่าแล้วนะครับเกี่ยวกับเฉพาะมีดของหลวงพ่อนะแล้วก็วัตถุมงคลต่างๆเนี่ยไม่เคยมีใครมานะครับมา อ่าเม้นด่าหรือมีเรื่องมีราวกับใครไม่เคยมีนะครับส่วนใหญ่แล้วมีแต่กลับมา เช่าซ้ำนะครับเพื่อนนะครับบางท่านเนี่ยไปเป็นหลักล้านเลยแล้วเพื่อนๆนะครับหรือหลายๆท่านก็มีแสนขึ้นในหลายท่านเลยนะครับที่เช่าหากันไปนะครับเพื่อนนะครับดังนั้นนี่ไว้ใจกันได้เสมอนะครับ เรื่องโค้ดเรื่องอะไรนี่จบทุกโค้ดอยู่แล้วนะครับเช่าจากร้านเนี่ยรับประกันแท้ตลอดชีพทุกรายการนั่นเอง ใครที่ดูคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนัวของเรานะครับใครกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือเม้นใต้คลิปก็ขอให้เฮงๆรวยๆนะครับค้าขายเจริญรุ่งเรืองนะครับถูกหวยรวยเบอร์กันทุกคันไอ้ทุกคนทุกท่านเลยนะครับเพื่อนนะครับคลิปนี้ก็ขอบารมีของเจ้าคุณพระปุญญากาโมวัดให้ด้วยนะครับจงปกปักรักษาและดลบันดาลให้เพื่อนนะครับมีแต่ความสุขความเจริญ ด้วยอายุวรรณสุขภละลาภยศสุขสรรสติปัญญาปฏิภาณธนสารสมบัติอุปสรรคใดๆโรคภัยใดๆก็ขอให้มลายสิ้นไปนะครับขอให้มีความสว่างทั้งทางโลกทั้งทางธรรมตั้งแต่บัดนี้ตราบเข้าสู่พระนิพพานเถิดครับผม สาธุครับผม